บ่ได้เบิดได้
โอ้น้ำเมียโอ้น้ำเมีย
โอ้แม่นแล้ว
โอ้เมียใหญ่
บ่เมียน้อย ความจริงเนาะเห็นบ่เวลาว่าง
โอ้ยเวลาสิย่างก็ยังบ่มีแหละเล่นแต่เกมแต่ละมื้อนั่นก็
ทีมตะเกมตะยีโตนี่ดีโอ้
เช็ดเช็ด สตีกันด้วย
เอาไปหาเป็ดเลย ง่า สบายดีเนาะมื้อนี้เฮามาฮอดล่วงระวังเปิดคลิปไปยังเปิดคลิปเปิดคลิป
โอ้เปิดคลิปใหม่ เปิดทางผีตีมันจังแจ้ง
โอ้
ถ่ายคลิป
โอ้ต้องเจอมืออาชีพเนาะต้องมืออาชีพแนะนำหน่อยนึง มาเดินทางมาหลวงพระบางแล้วก็ย้ายเอาแฮมออกไปต่อเนาะฮอดค่ำมื้อคืน
นี่ในสอบดูไบนะ
แต่
แต่ก็บ่ได้แพงเรา 6,900 6,900 แพงไง
ละคนนี่ก็ แต่มีนัดแต่ว่าเพื่อนเด้อ ไหน
แพงอยู่
นี่บางนี่ก็ไม่ยังหนีของใหม่ของเบาหรอกของใหม่
เฮ้ย
แคมของแคมของ
เฮ้ยอย่า
เก็บนี่ก็รักของเขา
มือสุดมาได้มือจักไปจกยังมาหมอนี่
เป็นยัง
เฮ้ย
เกิดไปเป็นญาติในกระเป๋าตัวกระเป๋ามือสองเขาเลยเขาเฮ็ดเฮียเลยไปญาติเอาในรถโดยสารเขา
ว้าย แม่เนาะเพราะว่า MV เพลงใหม่เขาต้องแต่งตัวมันดูดีหน่อยหนึ่ง
โอ้นี่แต่ โอ้
กินบ่ได้คือแพ้เนาะ
แต่สิอัดผู้ดังวะ
แมนปิดหนาปิดตา
อยากได้ผู้ดังไว้ตี
หนึ่งวันหนึ่งหนึ่งวันหนึ่ง
เอาไปยังเนาะ
อกหักบ่คือเหนียวหักบ่บ่นอนเมื่อคืน
ฮะ หันไปกล้องว่าไง
โอกหัก โอกหักอีสั่ง มาหลินซื่อๆ
อกหักแต่บอกตุ๊กติ๊กบ่ได้
กูสีมอดว่าไปก่อน
กลางห้องเด้อดิ้งบ่ได้นอนเมื่อคืน
จะหน่อยแมนเฮาสิออกเดินทางออกจากนี้แหละไปต่อ เจอกันคลิปหน้ายังเจอกันคลิปหน้า
เอ๊ะ
เป็นมุกเจ้านายเจอกันอีกอยู่อีกบอลหนึ่งเนาะสถานที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะเจอกัน
โอ้เพียกู ใส่ลายกาแมวอีก โอ้กาโมกูถือ
นี่เอามือใบมาไหนมันยี่ห้อยังมาบอกดีบจักเลยเนี่ย
MCM
ไปถึง
ก็เป็นแบรนด์ของ MCM มึงรู้จักบ่
แต่มาบจักได้ทำอีกแล้วให้กูจะซื้อกูยังเอาเพราะกูบจัก
เออ เออ อันนี้เป็นคุณค่าทางจิตใจเนาะว่าเราเฮ็ดเบียร์มาเมื่อยเราก็อยากได้ของที่แบบดีต่อใจเราเนาะ
ดีต่อใจแสดงว่ามึงไก่ที่ตายตัวนี้มาก
เอ๊ะ ดีต่อใจไผไผก็ฮู้ดี14 กุมภาพันธ์คนละเพศ
เกือบตัวนี้ก็คือว่าเนี่ยของยังไงของประเทศ
ตัวนี้แม่น ผู้สาวซื้อมาให้แม่นกูที่ว่า
เรือใบเหรอ มาจากเรือใบเหรอ
เออแม่นน่ะมันจะดูไป ความจริงแน่เนี่ยบ่ได้เอาลิ้นเนี่ยเออนี่ช็อป
โอ้ความจริงวะ ซอปปี้ดาสระวะ
เออ ช็อปไนกี้อยู่ดูไบ
ดูได้ซอปปี้
ผู้สาวซื้อมาให้เนาะ
โอ้ดีเว้ยหมอนี่มีผู้แสผู้สาว
จะได้คนมันรอเอ๊ะ
โอ้ตัวเจ้าค่าเกือบนี่แม่น6,000
ค่าเกิดประมาณ6,000กว่าแต่ว่า
ค่าโอน
ค่ากินค่าอยู่ประมาณแสนกว่าบาท
ให้เขาแสนบาท
โอ้ได้
มึงนี่เวิร์ดร้ายในชีวิตมึง ชีวิตมึงนี่เวิร์ดร้ายนะ
หนึ่งของหนึ่งของ
นี่ผู้ที่สองหลอกหลอกโซ่นะเวิร์ดร้ายกัน เวิร์ดร้าย
บ่ได้เบิดได้
เวิร์ดน้ำเมียเวิร์ดน้ำเมีย
โอ้แม่นแล้ว
โอ้เมียใหญ่
บ่เมียน้อย
โอ้
เมียหน่อยอยู่เวีย
เอออยู่ที่เขาก็วาง
มีผู้เดียว
สอง
อะไรนี่ เอาจะง่ายบอลซะเจอกันอีกวันหนึ่ง ภาพบรรยากาศอยู่ทางนี้เนาะหลวงพระบาง โซ่เนี่ยพายแต่บักโซ่นะสวงนี่มันกำลังมาครั้งแรกนี่ เขามาหลายเทื่อแล้วยังแต่บักโซ่บ่ทันมา
บอกกูอยากให้เห็นตีนกูอยากให้เห็นตีนเว้ย
จะหน่อยก่อนก็ได้ให้ค่าไทยนะ
สนับสนุนด้วย หารตำบักหุ่งแม่ติ๋ม
ผู้น้องแต่ละคนแม่นเดินทางมากินอาหาร
ใครตรงใครตรง
เออกูสิบอกว่า
อาหารตำบักคุง
เอาเกินน้ำเนาะ
นางติ๋ม ไอ้น้องหาอาหารอยู่ที่หลวงพระบางก็เข้าก็เคยยางผ่านมาหลายเทื่อแล้วอยู่นี่
ถ่ายหูปอยู่บักนี่ก็โอ้
แฮ่มันบ่บอกว่ากูถ่ายรูปโอ้
มาบอก บักโซ่
เป็นเราเดินทางมาฮอดตัวเมืองหลวงพระบางเลย แต่ทีมงานเราจังสิถ่ายเพลงถ่ายหยังแหละ บรรยากาศที่บ่เพื่อนห่าง เพื่อนเก่าเหมือนเพื่อนห่างเพื่อนเก่าเนาะแต่ดึกดำบรรพ์เนาะ ถ้าก็ได้ย่างผ่านมาหลายเทื่อแล้วอยู่บ่นี่
ได้อยู่นะ แววรักก็ผาด
แต่จังสิถ่ายให้เบิ่งเนาะอาหารการกินเฮาคือให้เบิ่ง
อยากรู้ว่ามันสิเข้าบ่
นี่ก็แต่ละคนเกียม
เอาอันนี้เด้อ ใกล้ๆให้คนตัวนี้หน่อยโซนนี้น้ำหนักหลายเห็น ไป
เอาอีกแล้วยืนอยู่แท็กแล้วก็ได้เว้ย นี่แม่นนะ
นี่ยืนอยู่นี่ ตัวยืนอยู่นี่
จังเจอนี่ หันบินไปเห็นวัดหันถ่ายก็เห็นวัดแต่ที่จะมาขึ้นอยู่หลวงพระบาง
เออนี่
โอ้ตัวนี้สร้างภาพกู
เดี๋ยวหาโลก่อน
<laughs>
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ
มันบ่ได้มาเที่ยวหรอกอยู่ไทยพู้น แล้วเฮาจังสิอันนั้นเนาะถ่ายให้อีกบัดหนึงเนาะเดี๋ยว อาหารการกินน่ะจังให้เบิ่งทางในซะแม่นเฮามาฮอดอาหารนี่แหละอาหาร
แก่อยู่นี่มันบ่
ตำมักคุง น่ากินเนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปในว่ามีหยังแหน่อยู่ในจัง
โดย
เนาะแม่น
โดย
เดินทางเข้ามาทางในห้านรู้สึกว่า ห้านบ่ได้บ่นแต่คนเฮานี่มันบ่น แต่ละคนนี่เข้ามามีแต่มันบ่นนะนี่
เด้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 
แต่ละคน นี่ก็สิดินเกมเนาะเวลาว่างมันบ่ได้เฮ็ดอีสร้างหรอกลินแต่เกม
เซียวกับไอ้บิ๊กเป็นได้ได
ที่ว่าบิ๊กไงสิไปล่มแสนล่มสาวโมเมนต์ความจริงเนาะเห็นบ่เวลาว่าง
โอ้ยเวลาสิย่างก็ยังบ่มีเลยเล่นแต่เกมแต่ละมื้อนั่นก็ได้
ลินแต่เกมแต่อีโตนนี่ดีโว้
โอ้ บ่มีนะเห็นบ่เบิ่งแต่หน้าจอนะนี่เห็นบ่นี่
โอ้ยมีหรอกนี่เบิ่งแต่นับจอโอ้ย
เอาหูคือได้กดเบิ่งหน้าจอโซเฟอร์นานี่มีบ่
มีมองหูเนี่ย
หนึ่งออมหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มีบ่
มีหรอ ไปยัง
หนึ่งออมหนึ่งหนึ่งออมหนึ่ง โอ้ค้างว่าเมื่อคืนนี่
ได้เลยโอ้ฮัก
เกะนอนไห้ซึกๆอยู่เมื่อคืนนี่
บอกใส่กูเอียวเนี่ย
เป็นยังคือนอนไห้ นะ
ตื่นเช้าแล้วเนี่ย
นะ บ่เลยนอนหายเนาะ
นอนเจอกับเกม
เป็นยังคือนอนไห้ฮะ
แต่ละ บ่เลยนอนหาย
พักจะบอกลูกพี่ก็ได้
ยังเอาความจริงลิ้นบ่ได้ได้โซได้เสกมันบ่ได้เด้
บ่ได้แล้ว
ติ๊กก็ฮู้ติว่ามีผู้สาว
เนาะอยู่โรงพยาบาลกับแม่คนหนึ่งครับสองคน
ซื้อน้าหน่อย น้าหน่อย
มีว่าหน้าหน่อย เอ้าเอาปากข้างเลยเอ้าโอ้
บ่พอใจยังโอ๊ะ
มัน PCX คันไหน
เอา
PCX โตกีมากอยากกินเขาเนี่ยจะได้
PCX สีดำแต่ว่า
เอออยากกินเขาเนี่ย
คือสีดำหิว
ตั้งให้เวลาไหนดิ
น้ำใจ
ไม่ยังเนาะ
มาได้ก่อน
เนาะแต่ละคนเนาะดินแต่เกมเนาะจูนี่ อ่านการตั้งทางเออนี่มือนี้แต่งนานนะตี้นานามีซาแนลมือนี้แต่งนานนะตี้บ้า
เดี๋ยวสิมาเจาะเขาคิวเนาะอย่าลืมเจาะเขาคิว
โอ้แม่คิวเขาซักมา ซักยังไม่ได้ลอกเสื้อ
เอายังอ่านวะเกมบอซักไง เกมไงวะ
โอ้ยใหญ่แล้ว
ว้าว
ซักนี่
เออไม่ต้องแข่นะยังต่ำกว่ามือนะครับก็มันเป็นยังมันต่ำใหม่เสียนใหม่ว่ามาเติม
ไหนนี่อันนี้ไหน
ยังน้ำกรดแทงล้างอยู่ไม่ยังเสียนใหม่ว่ามันขาดเสียนใหม่ขาใหม่ว่า
แล้วแม่ยังละแม่ยังมัน
คุกคุย
ยังคุยคือยังคุย
นั่นนอนน้อยจะเกี่ยวกาด
นอนน้อยพวกอาจเป็นยากหรือว่าพวกอาจเป็นน้อย แต่ยังเจอกันอยู่ตอนอาหารมาให้พวกเพื่อนดินเกมกันจ้าตายตายเอาเนี่ย FC บิ๊กไงร้ายขนาดเนาะ ตายเอาตาย ไปได้ออกไปไปได้ออกไป
เช็ดเช็ด ตีกันด้วย
โอ้มันแรงเมื่อบุญนะ แล้วเฮาจังอะไรเนาะ เดินทางออกไปต่อจะไปใช้ต่ออยู่ว่าต้องถูกว่าไปท้ายเพียงนะหรือว่าที่เขาห้อง พักก่อนเนาะบางทีเอาเครื่องก็คลองไปไว้แม่นบ่ที่เขาห้องพักก่อนบ่
บ่สิไป
ไปเพลงเลยบ่โอ้ไปตาดกงซีเลยเนาะเด้อ จังมาก พักน้ำล้างเนาะเฮาก็มาหอดตาด กวางซี่แล้วเนาะ ตาดกวางแพะบ่
โอเค
แม่นดิเนาะตาดกวางซี่ดิ
ครับเดินทาง
<laughs> มันอึกไหม
โซ่ใครมีใบสิบพันแล้วก่อน
ไปบ่อาบน้ำ
ขนาด
เดี๋ยวเฮาจังสีนะเนาะ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศตาดกวางซี่ นี่ก็ว่ากำลังมาขังทำอีท ซาบ้านให้พา
โอ้กูอยากลอยเป็นหยัง
ส่งไฟส่ง
ฟิวกันมีบอลโดด
ทำไปทำมันนะ
เจ้าไปอยากลิ้นเจ้าเจ้าชวนหมู่บลิน ไปวังเวียงคือกันนี่นะแบบเขาอยากลองเฮือโอ้ยบ่ลอง
ลองเฮาเราเกียมแล้ว
เขาอยากไปลิ้นทั้งผู้โอ้ยบ่ไปหรอกกูเมื่อยมันนั่นแหละ
ไอ้กูสบายแน่น้ำเขานะเห็นก็เบิ่นเคยขึ้นแต่ข้าจังหน่อยขึ้นผู้
ลอยน้ำบ่เป็นเลยไปบ่เข้าหมู่เขาพวก บ่เข้าหมู่เขาพวก ทีแหละพวกอันนะ
ตอนส่งลูกคุยกันได้หรอบ่
เอาเฮาก็ยังย่างไปแล้วก็ถ่ายเบิ่งเฮาคือถ่ายแต่ตาดกวางซี่มันเป็นจะได้น่ะส่วนนี้เฮาแล้วมาเที่ยวเป็นครบเต็มระบบทีมงานลูกเคยเสมองเขาเลยเนาะ
เจอกันเจอกัน
เต็มที่เลย แนวเฮายังอันนี้เนาะ สิเดินทางขึ้นไปถึงท้ายเนี่ยยังบอกแวกๆแน่เนาะส่วนนี้เพราะว่ายังระแวงนั้นระแวงนี้เนาะเครื่องของในรถในร่างเขา แล้วเขาจังสิถ่ายอีกเนาะตอนขึ้นไป
มันบ่อยากเจอกันโอเคโอเค
บอลมีบอลยังเขาก็เคยถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะ มีแต่ถ่ายตอนเบื้องหลังตอนเพลงเลย ถ่ายเบิ่งเด็กๆหน่อยๆอุบไว้ดิ
บอลลอ
จะเห็นGX2 จะสมเมอแต่ GX2 ฮะ นะทางล่างจะ GX2 นักห้องฮะหรือว่าจะวิกไงจะคือเมื่อแต่เห็นวิกไงแต่คือว่าเมื่อแต่ฮะ
เอาไป 500
ฮะ จะว่านางเสียยังกับเขาจะมานางเอาอีสักอยู่นี่ฮะ
มันงอนเขา
โอ้บ่สนใจ GX2 ก็บ่สนใจไผก็บ่สนใจ
ยิ้มสิยิ้มสิมองมันยิ้มสิ
ไปดูไปหากินผู้หายาคนไปจะมานางยังอยู่นี่
ไปหาหนุ่มเสือหนุ่มแพบ
เออ
ยิ้มยิ้ม
ปลาหำเลาะบ้านอยู่ไปไม่ไปนุ่งเสือฮะ
ยิ้มดิ
โอ้
เอาไป500
คือขนาดด้วย
คือไอหนึ่ง
อยากได้จะมันเห็น
โอ้เจ้าก็ใส่เป็นตาแล้วแต่พัฒนาเนาะเดินทางมาที่เคยจากไหนผู้ตัวข้ามา
บอกคิด ก่อนสิใส่แว่นบอกก่อนสิใส่แว่นตาคิดว่าสิมีพลังได้เพราะเขาแนมแล้วเขาบ่เห็น
โอ้ เอามาสอดแล้วนะคนนี้เห็นหน่วยตาเลย
เสียแผนเลย
อ่า
เศร้าเศร้าอย่างไรผู้เมื่อตอนนี้
บังกรจอยอจากอะไรผู้เมื่ออยู่ในเศร้าอยากไรแอนวะ
เขาอยากได้แล้วเบื่อเลย
เห็นผู้จนเปิดเนาะมา
พูดเลย ทีแรกว่าสิเอาไปไว้หลังบ้านจักหน่อย
เอาติ่งเงินเอา
โอ้ย สิย่างอย่างพุ่งเที่ยวเข้ามาอย่างมาเป็นเบี้ยเลย
ครั้งแรกของจีถูชีบังถาบังจีเจมยูโน่โดดน้ำเนาะ
วิดวิววิดวิวตั้งไข่ตั้งไข่ตั้งไข่ตั้ง
ไปซื้อนะ
อันนั้นงัว
ไก่
ตัวนี้นะน่าฮักแฮง
ฮัลโหล บ่
นี่เป็นลูกมานอนยางมา
เขาขืนเทิงเขาสิไป
ยังหนุ่มๆอยู่ตัวนี้
มัน
เห็นบ่มี
บักซุกกี้
เห็นหมีไหมเห็นหมีไหม เห็นหมีไหม
เอาไม่แง่หมีไป
เอ้ยเขาอยากสู้หมี แล้วก็อยากลูบหัวหมี
ไอ้น้องอยู่กูมึงอ่ะเขาเห็นหมี
เขาอยากเลี้ยหมี
แล้วก็มิ้น
หมินหมี
ไปวะ
ดมหมี โอ้ขักเนาะ
อันเนาะมันของมีเขาเอาถ่ายให้เบิ่งสุดก่อนเนี่ยเอา
ปุ่นเลย
เจ้านายางขึ้นไปจะสิตัดไปอีกบัดนึงเนาะพี่น้องเอ้ย อ๋อโอ้ลีลาขนาดโอ้อู้โซโอ้ขี้เจี๊ยบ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 สี่ขี้เจี๊ยบนะโอ้ โอ้ขี้เจี๊ยบขี้เจี๊ยบขี้เจี๊ยบโอ้ไม่โอ้ มอยสุดนี่หัวดีๆฝนตกมากวดกวดกวด กวด กวดฝนตกมากวด
เจอกันฝน
ฝนตกวะมูนี่ฝนตกโอ้ยแมนคัก บุรินมอนาบุรินมอนา
ดิน
ลงไปนี่มีสุดแล้วว่า นี่เนาะมาเฮาสิมาย่างมาให้เบิ่งตาดกวางซี่อีกเนาะบาทหนึง งามอีดี สูงยาวขาวดี แต่ทีมงานก็ได้แม่นไล่ท้ายเพลงแล้วแหล้วมาลินตาเนี่ยที่มีท้ายไล่โลเคชั่นอยู่หรอก เพราะว่า ท้ายแต่ก็จังสีลิปซิงค์ยังแหละเทื่อละเทื่อ
ใช้ ขึ้นไปเทิงบ่
เอากล่องมา
อ่ะเดินทางมาฮอดวัด เสียงทอง ก็สิย่างขึ้นไปเทิงเนาะถ่าย MV เพลงสุดท้ายแหละเฮาก็มาถ่ายวอล์กถ่ายหยังแหละตามปกติเฮา แล้วก็สิถ่ายรูปยังน้อยหนึงเล็กๆน้อยๆเก็บเป็นแบบที่ระลึก นี่แหละสถานที่ที่เคยมาแต่ตอนเทื่อหนึงบอนเขาเจ้ามักมาถ่ายพรีเวดดิ้งกัน ครูบ่าวหนุ่มสาวเขามาถ่ายเนาะ อยู่ที่เนี่ยอยู่ วัด ประวัติ เสียงทองวัดเสียงทอง เขาเคยมาแล้วเนาะเทื่อหนึงเนาะวันนี้มาสุดนี่มันมาพร้อมกับทีมงาน เพราะว่ามื้อนี้ก็สภาพอากาศดีอยู่ วัดเสียงทองผู้บ่าวผู้สาวเอาว่าเทจะภาษา
อะไรก็
จักบาทพรีเวดดิ้ง
พรีเวดดิ้ง ขอพรีเวดดิ้งซะ
พรีเวดดิ้ง นี่คือถ่ายอยู่นี่
คอยจะไปถ่ายอยู่เวียด
โอ้ถ่ายอยู่นี่เนาะแต่ว่าซิมมันเพิ่มให้เขาไปไหนเนาะจะเป็น
แมน แล้วบางท้ายก็มีไง
หายอยู่เนาะ ก็ไปไหว้สักการะสิ
ต้องจูดบ่
ฮะ
อัพเลยดิ
ตอนนี้จูดบ่
จูดก็ได้
อัพเลย
ได้แล้ววะ
หืม
ไหววะ
อัพ
คลิป
บ่ได้ถ่ายยาวถ่ายแต่
โอ้ของข่อย10 นาทีเท่านั้นเราสิคัดออกเลยแต่10นาทีเนี่ย10
อยู่ห้อง
10 10กับ10ปีเป็นสาว
โอ้ บ่ไปเหมือนกันมา
ฮะไม่ใช่
เอาไปหาเป็ดเลย
ว่าบิ๊กไงมีดีอยู่นะวันนี้ ตาลอยน้ำฮะ สุดนี่กับกบเราแต่ดินน้ำหมดว่า <laughs> พี่ไปถ่ายแหงค่าโตเลยแหงค่าโตเลย
เขาคือหัวว่าข่อยเป็นคัสให้คัสเบิร์ดเข้าไปเบิ่งบ่
โอ้ยเขาก็เบิ้งเขาก็เสกเบิ้งเบิด
เข้าไปซ้อมมัน
ถ่ายเนาะ ยังขิมต่อเนาะยังขิม
ดิ นี่ได้ดิ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ทุกคน บ๊ายบาย
โทรศัพท์อันนี้โทรศัพท์
มามามาเอานะ
โทรศัพท์ไทย
เพิ่นบอกว่าดินได้แต่บ่ให้เพิ่นพวก แม็กเคยเห็น
นี่เนาะแม่นนั่น
แล้วก็ให้
ให้โชค
วัดบ่
เห็นวัดติข้างๆ
จะน้อยเดี๋ยวสิปิดคลิปเฮาถ่ายให้เบิ่งก่อนจักเด็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่าถ้าไปเบิ่งตัวเต็มเอาในเพจกันเนาะเพอ
เอาแบบอ่านได้บอกเว้นวัดเลย
หาว่าสิปิดคลิปหาว่าสิปิดคลิป
เสียง
หาว่าสิปิดคลิป หาว่าสิปิดคลิป
เนากล้องเนาเนากล้องอีก กล้องฟูจิเน่าเบิดแล้วนี่สุด นี่เขายังถ่ายวี
ໜ້າລາວເປັນອາຫານເຊົ້າຢູ່.
น้ำ
ซีเรียส
โอ้ ซีกู
ซีเรียล
อันนั้นซีเรียลกิน
ເອົາໃໝ່ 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 ໜ້າເປັນອາຫານເຊົ້າຢູ່.
ແມ່ນຫຍັງ?
ຊີຣຽວ.
ຮະ ອ່ານວ່າຊີຣຽສ ໂກໂກ້ຄັງ.
ນີ້
ເນາະ ຈັ່ງຄູບາເพิ่นก็เทศอยู่ทางในเนาะ ແມ່ນແຫຼະ. ພໍປິດຄລິບ ເຮົາກໍຊິປິດຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ລະ ຍັງຊິເຂົ້າໄປຫຼິ້ນນ້ຳ ສານອກສານ້ຳຢູ່ບ່ອນບ້ານພັກຍັງຢູ່ເນາະ. ໄປ ບາຍບາຍ. <laughs> ດຽວມາຫຍັງ ຊິຈອມາຫຍັງ <laughs> เจอกัน EP หน้า ຂອບໃຈທີ່ຕິดตามนะครับ ส้มเนาะ บ๊ายบาย.